Go, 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 go.
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สะพาน แม่น้ำแควนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นสะพานที่ รถไฟวิ่งผ่านในในในประวัติศาสตร์นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับดูบรรยากาศวันนี้ช่วงเวลาตอนนี้เที่ยงเนาะโอเคครับ เราก็ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ บรรยากาศก็จะมีนักท่องเที่ยวก็จะมาเรื่อยๆครับ ที่นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวจุดเด่นเขาคือจะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาตินะครับ เข้ามาเดินเล่นถ่ายรูปนะครับ เอาบรรยากาศนะครับ แต่วันนี้ที่ทีเด็ดตอนนี้เวลาเที่ยงแล้วเราไปหาอะไรกิน เดี๋ยวผมจะพาไป รู้จักร้านอาหารร้านหนึ่งที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับ และตรงข้ามเนี่ยจะเป็นวัดจีนนะครับนั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าร้านอาหารนี้ชื่อร้านอะไรเชิญเลยครับ โอเคครับ เราก็ถึงแล้วอันนี้ร้านอาหาร Floating นะครับ ที่อยู่ริมแม่น้ำแควนะครับ ร้านอาหารบรรยากาศร่มรื่นติดแม่น้ำนะครับ เข้าไปข้างในเลยดีกว่าครับ โอเคครับในร้านในบรรยากาศในร้านอาหารที่ Floating เนี่ยครับก็จะมีแลนด์มาร์คในการถ่ายรูปที่เราสามารถขึ้นไปนั่งบนนี้นะครับแล้วจะเห็นสะพาน ข้ามแม่น้ำแควเอ่อข้ามแม่น้ำแควนะครับ ที่มีรถไฟวิ่งผ่านนะครับ ก็สังเกตว่าเนี่ยครับก็จะมีป้ายบอกชาวต่างชาติให้ขึ้นไปถ่ายรูปบนนี้ครับ ก็จะเป็นการจัดดอกไม้การจัดที่นั่งวางอย่างสวยงามครับ โอเคครับ วันนี้เราก็มาถึงที่โต๊ะอาหารเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราสั่งเมนูนะครับอ่าก็จะมีทอดมันปลากายนะครับ แล้วก็นี่ครับที่เด็ดของร้านเขาก็จะเป็นแกงส้มแปะซะปลาช่อนนะครับ ข้าวผัดนะครับที่ขาดไม่ได้เลยครับ แล้วก็ปลาหมึกผัดไข่เค็มครับ ไก่ผัดเม็ดมะม่วงครับ โอเคครับ แล้วก็บรรยากาศข้างๆนะครับก็อยากสังเกตที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะมีแม่น้ำติดแม่น้ำเลยนะครับ วันนี้บรรยากาศดีนะครับ ส่วนวัดจีนที่บอกก็อยู่ด้านนู้นครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ ทานอาหารแล้วนะครับ วันนี้ก็ หมดเกลี้ยงเลยครับ อิ่มมากเลยครับ ก็ร้าน Floating เนี่ยครับเขาก็จะเน้นประมาณแบบอาหารรสชาติกลางๆครับ เพราะว่าเนื่องจากด้วยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ที่ไม่ชอบทานรสจัดอยู่แล้ว ก็ถือว่า แนะนำหนึ่งร้านเลยครับ ที่สะพานใต้สะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ ใครมาที่นี่ก็มาลองชิมลองแวะชมบรรยากาศดูได้นะครับ ก็สุดท้ายก็เดี๋ยวไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะไปไหนเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้ฝากช่องไว้ด้วยครับ HerePing Channel ครับ